สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนก็มองเห็นความสำคัญของราศีธนู ราศีธนูนี้ก็บางครั้งก็ใช้ลัคนาบางครั้งก็ใช้ราศีนะครับฉะนั้นราศีธนูก็ถ้าเป็นราศีก็ คนเกิดระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกรา ผูกดาวตามเดือนก็หยิบยกเอาช่วงจังหวะของพฤษภา สิบห้า พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนามาวิเคราะห์ เหตุผลที่นำมาวิเคราะห์ก็คือราศีธนูก็คือมีพฤหัสเป็นเจ้าเรือน ธาตุไฟ ในมุมหนึ่งก็พฤหัสก็จะเป็นธาตุน้ำที่ราศีมีนฉะนั้นบุคลิกของชาวราศีธนูก็จะมีทั้ง เยือกเย็น โดยนำ ราศีมีนแผนในการเดินมาวิเคราะห์ มีทั้งความสามารถที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าอยู่ธาตุไฟปลายธาตุไฟฉะนั้นคุณสมบัติพิเศษ ของชาวราศีธนูก็จะมีเรื่องของความรีบเร่งรีบร้อนมองการไกลอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นคนที่ มีมุมที่เป็นคุณธรรมแต่วันนี้เราจะพูดถึงราศีธนูซึ่ง เป็นเรื่องของการมองการไกล มาดูภาพรวมของชาวราศีธนูนะครับอันดับแรกชาวราศีธนูนี่ก็มองการไกล คำว่ามองการไกลในที่นี้ก็หมายความว่าการคาดการณ์เพราะว่าธนูคือการยิง หรือการโก่งธนู ยิง ลูกธนูให้ไกลที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ ฉะนั้นอุปนิสัยลึกๆแล้ว คนราศีธนู นะครับ ควรเกิดระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกรานี่ก็จะมองการไกลเพราะว่า เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีคุณสมบัติของผู้ที่มีปัญญาเป็นคนคนที่มีคุณสมบัติที่มอง รอบ มองภาพรวม เพราะว่าพระฤหัสบดีนี่ถ้าตีเป็นต้นไม้แล้วท่านมองว่าองค์ประกอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรากต้นใบทั้งหมดนะครับฉะนั้น ราศีธนูก็หนึ่ง มองการไกล สองมองไปที่เพื่อน เหตุผลที่มองไปที่เพื่อนนี่ก็มีพระราหูซึ่งเป็นเทวีซึ่ง เทวีนี้ก็มาจากสัจฉปุตตะ ก็คือมีเพื่อน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเพื่อนที่มีความรู้เพราะพระฤหัสเป็นราชา นะครับแล้วก็พฤหัสมาจากตนุด้วยมาจากพันธุด้วย ก็คือเป็นคนที่มีอายุ น้อยกว่า และเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ มองการไกล แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มีทักษะของการแก้ปัญหา การแก้ปัญหานี้ก็คือดูจากพระเสาร์กระดุมพระสาชะพระเสาร์เป็นกาลีตามทักษาเมืองนะครับก็คือมีทักษะมีความสามารถในการมองปัญหาเข้าถึงปัญหาและก็การแก้ปัญหา ฉะนั้นการมองปัญหาการแก้ปัญหาหรือทักษะการแก้ปัญหาก็คือการสั่งสม องค์ความรู้ที่ชาวราศีธนู ได้ เรียนรู้และก็ประสบการณ์ ขับระวังออกมาแล้วเห็นได้ชัดเจนว่า พฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีซึ่ง เป็นบริวารไปอยู่ในเรือนพุธ แสดงว่า ใจถึงพึ่งได้ มีทักษะในการสื่อสารมีทักษะในการใช้เครื่องมือมีทักษะในการค้า แล้วก็ การค้านี้ก็ มีทักษะทั้งในและต่างประเทศ พระราหู อยู่ที่ ศาสชะขับนวางออกมาแล้วไปอยู่ นวางพุธ พระพุธเป็นมนตรีแสดงว่าการทำ ทักษะต่างๆหรือการแก้ปัญหาต่างๆมองการไกลแล้ว สามารถรักษาผลประโยชน์ได้ สามารถร่วมไม้ร่วมมือกับคนที่มีความรู้ความสามารถได้ แสดงว่าร่วมไม้ร่วมมือกับคนที่ เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถอยู่เดิม ประคองกิจการนั้นๆให้ก้าวหน้าไปได้ด้วยดี เอ่อมาดูเรื่องรายจ่ายก่อนนะครับเพราะว่าราศีธนูนี้มีเรื่องของรายจ่าย ค่อนข้างจะเยอะ เพราะชาวราศีธนูให้น้ำหนักเรื่องเพื่อน อ่าเพื่อนนี้มองไปที่ตัวสังคมเพราะว่าราศีธนูมองว่า ในการเข้าสมาคมหรือคบค้าสมาคมกับคนที่ รู้จักคุ้นเคยมาก่อนหน้านี้ มันมองไปที่มองว่าวันหนึ่งเวลาเจออุปสรรค เวลาเจอปัญหา หรือปัญหาที่มีมานานแล้วไม่สามารถจะแก้ไขได้ต้องอาศัยความร่วมมือ โดยมีพระเสาร์เป็นอะไรครับเป็นศาสตร์ชะอยู่ข้างหน้าดาวดวงใหญ่ภายบาปพระเคราะห์ พระเสาร์ไปอยู่เรือนราหูแสดงว่าการเข้าสังคมในครั้งนี้นะครับ การร่วมไม้ร่วมมือกันในครั้งนี้ แล้วก็ความร่วมไม้ร่วมมือที่ว่านี้เป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่มีอะไรครับมีประโยชน์ ในระยะยาว ฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงเป็นสังคมที่มีระดับเป็นสังคมที่ ทั้งในและต่างประเทศเพราะพระราหูนี่เขาตีเป็นต่างประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มเอเชีย นะครับแล้วก็ การคบค้าสมาคมนี้มองไปที่ความสำเร็จ แต่ มิตรทั้งในและต่างประเทศ การคบค้าสมาคมมองไปที่การช่วยเหลือและการแก้ปัญหาทั้งปัญหาเก่าและปัญหาใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเสาร์กับพระราหูนี่เรียกเป็นคู่มิตรมิตรที่ใจถึงใจใหญ่แล้วก็ ร่วมแรงลง ลึกได้ในเรื่องต่างๆที่ขอความร่วมมือไป ฉะนั้นเมื่อท่านได้มิตร สิ่งที่จะตามมาก็คือค่าใช้จ่าย คำนวางมาแล้วมฤตยูอยู่เรือนอะไรครับอยู่เรือน เสาร์ เพราะเสาร์เป็นกาลี ฉะนั้นเรื่องบางอย่างนี้มันเป็นการคาดการณ์ที่ยาก โดยเฉพาะเส้นทาง ทางเรื่องเงิน เส้นทางของผลประโยชน์ เส้นทางของการ ร่วมไม้ร่วมมือและก็ในสังคมที่ ชาวราศีธนูเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นการคาดเดาที่ยากโดยเฉพาะเรื่องเงินและผลประโยชน์ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการดูแล คนที่อยู่ใกล้ หรือคนที่ท่านเข้าไป สัมพันธ์ด้วยเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งชาวราศีธนูจะต้อง พิจารณาอยู่ให้ดีก็คือเรื่องความอะไรครับ เรื่องรายจ่ายเรื่องค่าใช้จ่าย ในระหว่างพฤหัสบดีก็จะมีพระอังคารกับพระเสาร์มาอยู่พระอังคารเป็นกาลี อ่าขอโทษพระอังคารเป็น พระเสาร์ อ่าพระเสาร์เป็นกาลีขอโทษพระเสาร์เป็นกาลีแล้วก็ พระอังคารเป็นอุตสาหะอยู่ระหว่างพฤหัส ซึ่งเป็นบริวาร ฉะนั้น คน ราศีธนูจะต้องมีเรื่อง กิจกรรมใหม่ๆเรื่องใหม่ๆ แล้วก็เรื่องที่คาดเดาได้ยากมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่า มันเป็นความร่วมมือที่ มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยเพื่อนอาศัยสังคม อาศัยสิ่งที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย เพื่อให้ท่านเดินต่อไปได้ ฉะนั้นประเด็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ของชาว ราศีธนู ในสังคมในเพื่อน การคาดเดาในการแก้ปัญหาต่างๆค่อนข้างจะยาก แต่ว่าเมื่อมาดู ทักษะแล้วเห็นได้ว่า ตัว พระพุธเป็นมนตรี ก็ เวลามีเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญหรือหลักๆคนเหล่านั้นก็สามารถจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่ว่าบนความช่วยเหลือชาวราศีธนูต้องเผื่อใจไว้เรื่องค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะมาก และ ต้องเตรียมเงินทุงเงินถังไว้ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่า มฤตยูคือดาวเพศเมื่ออยู่ในเรือนกระดุมพระอยู่ในเรือนเสา เสาอยู่ในวังพฤหัสและพระอังคารฉะนั้นอุตสาหกาลีแล้วก็ ภัยอาเพศมันอยู่ใกล้ตัวคือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมเหล่านั้น ก็คาดหวัง เอาไว้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือในกรอบสิ่งที่ ถูกต้องชอบธรรมนะครับเพราะว่า ในระหว่างพุธมีพฤหัสบดีและก็พระราหูอยู่แสดงว่า ช่วยกัน ร่วมมือกัน มีค่าใช้จ่ายก็ ช่วยกันแบ่งเบาภาระ ประการต่อมาก็คือมาดูเรื่องของความรัก ความรักเรามาดูปุตตะปุตตะพฤหัสบดีนะครับปุตตะพฤหัสบดี ก็ ราศีเมษ มีพฤหัสกับ พระราหูอยู่โดยเฉพาะหลังสิบเอ็ดมิถุนาเพราะว่า พระพุธ กับพระอาทิตย์ยกเข้าเรือนอริ ดาวอังคารประจำเรือนปุตตะมาอยู่ ภพมรณะประเด็นแรก เรื่องของความ แอบรักแอบชอบ ประเด็นที่สองเรื่องความเข้าใจผิดเพราะว่า พระอังคารมาจากวินาศปุตตะ ดาวอังคารเป็นอุตสาหะฉะนั้นความรักเนี่ย มีความเข้าใจผิด เป็นเรื่องคาดเดาได้ยาก และเป็นเรื่องที่จะต้องห่างกันชั่วคราว โดยเฉพาะในช่วงต้นๆของพฤษภา มันเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าพระอังคารเป็นนิจไปอยู่ในเรือนมรณะ ก็สรุปได้ว่าความรักของท่านไม่ค่อยเจิดจ้าเท่าไหร่ ความรักของท่าน มีสองอย่างก็คือ ต้องเลิกลาหย่าร้าง ความเข้าใจผิด ไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคาดหวัง ในช่วงต้นเดือนก็คือสิบห้าพฤษภา ไปถึงสิ้นเดือน พอสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมิถุนายน นะครับ พระศุกร์ซึ่งเป็น อริด้วยลาภะด้วยเนี่ย จะโคจรเข้ามา ในเรือนมรณะก็คือพระศุกร์เป็นราชาโชค ฉะนั้นจากเรื่องที่ คิดว่าคาดว่า โอกาสที่จะกลับมาคืนดี โอกาสที่จะ มีบรรยากาศที่เหมือนเดิม โอกาสที่จะสร้างความเข้าใจกัน มันก็ยาก แต่ว่าเมื่อพระศุกร์เข้ามาพระศุกร์จะมีทั้ง อริเข้ามาด้วย แล้วก็ต้องมีลาภะเข้ามาด้วยพระศุกร์เป็นอะไรตามทักษะพระศุกร์เป็นเดช ฉะนั้นในช่วงสิบเอ็ด วันที่สิบ สิบเอ็ด ช่วงสองสัปดาห์ กว่าๆของเดือนมิถุนาเข้าเดือนมิถุนายนนี้ การปรับความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญ เหตุผลที่สามารถจะต้องปรับความเข้าใจหนึ่งพระอังคารเป็นนิจในเรือนจันทร์ นะ แล้วก็พระอาทิตย์เป็นสีอยู่ในเรือนอริ กับพระพุธ สรุปได้ว่าท่านต้อง ลดลาวาศอก แล้วก็พูดคุยเรื่องอุปสรรคของความรักที่ท่านมีต่อกัน ของชาวราศีธนูเพราะว่า ดาวอังคารน่ะ มันทำให้ น้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความเข้าใจผิด อังคารกับจันทร์เขาเรียกว่าคู่ชู้ความเข้าใจผิดนี่ก็เกิดจากความหึงหวงเกิดจากความไม่อะไรครับไม่ชัดเจน ฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนาสิบ สิบเอ็ดมิถุนาพระศุกร์มาเป็นเรือนมรณะ มาอยู่ในเรือนจันทร์เป็นราชาโชคมีพระอาทิตย์เป็นสีกับพระพุธ ก็ท่านสามารถพลิกความสัมพันธ์หรือสามารถทำความเข้าใจกับคนที่ท่านรักได้ แต่ท่านก็อย่าลืมว่าไอ้การ ไม่สบายความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นจากความรักที่เป็นมาก่อนหน้านี้มันสามารถจะแก้ไขได้ หรือสามารถที่จะตกลงกันใหม่ได้โดยเฉพาะในช่วง สองสัปดาห์กว่าๆของเดือนมิถุนายนนะครับ การต่อมาก็คือใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มาดูเรือนปัตตนิปัตตนิเป็นพระพุธพระพุธอยู่เรือนอริ ระวังอะไรครับ ระวังความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดนี้ท่านก็มาดูพระพุธ ไปอยู่เรือนอริ นะ ฉะนั้นมีเกณฑ์ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปพบญาติเดินทางไป เรื่องเงินเรื่องทองเดินทางไปทำธุรกิจหรือก็ ห่างเหินกันชั่วขณะ ขับนวางมาแล้วพระศุกร์เป็นเกษตร นะครับ พระศุกร์เป็นเกษตรฉะนั้นพระศุกร์เป็นเดชก็ถ้าเป็นคนมี งาน มีเรื่องของงานมีเรื่องของความรับผิดชอบท่านต้องถูกมอบหมาย ให้เดินทางไป ค่อนข้างจะไกลนะฮะเพราะว่า พระศุกร์อยู่ในเรือนพุธเนี่ยเขาเรียกว่า อืมมันมีเกณฑ์ที่จะต้อง ห่าง คนรักห่างคู่รักชั่วคราว นะครับเพราะนั้น ในช่วงสิบห้าพฤษภาคมถึงสิบห้ามิถุนาก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง ห่างกัน ชั่วคราว แต่ มันเป็นห่างกันเรื่องเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องค่าตอบแทน แล้วก็เรื่องของ ความรับผิดชอบในหน้าที่ ฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องธุรกิจท่านก็มีเหตุ ที่จะต้องติดต่อถ้าเป็นเรื่องของงาน มีเหตุที่จะต้องเดินทางกับเพื่อน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง พบปะผู้ใหญ่ในครอบครัวของแต่ละฝ่าย ดังนั้นก็ ความสัมพันธ์ เรื่องคู่ครองก็จะเป็นเกณฑ์เรื่องห่างกันไประยะหนึ่ง เอ่อมาดูเรื่องของรายได้ รายได้เราก็มาดู อันดับแรกเรามาดูกระดุมพระ กระดุมพระนี่ก็คือเงินสดที่ผ่านมือค่อนข้างจะยากหน่อย ของชาวราศีธนูแต่เรามาตามพระศุกร์ พระศุกร์ซึ่งเป็นอริซึ่งเป็นเงินสดมาอยู่ในเรือนมรณะ เขาบอกว่าชาวราศีธนูในช่วง วันที่ สิบ สิบเอ็ดไปถึงสิ้นเดือนหรือช่วงเดือนมิถุนานับหนึ่งที่ ช่วงต้นเดือนนี้นะครับ พระศุกร์เวลาชาโชคโคจรเข้ามาอยู่เรือนมรณะกับพระอังคาร เขาบอกว่า โชคดี เรื่องของการใช้หนี้ อังคารกับ พระศุกร์เขาเรียกว่าเพื่อนมิตรหรือคู่มิตรหรือคนเคยรู้จักมักคุ้นกัน ยืมเงินยืมทองหรือ มีหนี้มีสินมีความผูกพันมีสัญญามีข้อตกลงก็มันมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ได้คืน การได้คืนก็คิดว่าไม่น่าจะได้แล้วล่ะนี่ประเด็นที่หนึ่งก็คือได้ ได้จากการชำระหนี้ซึ่งค้างคากันมานานประเด็นที่สอง พระศุกร์มาจากอริแล้วก็มาอยู่ในเรือนมรณะพระศุกร์เวลาชาโชค ก็ได้จากขายของ ขายของหรือขายทรัพย์สิน ที่มีมูลค่า เงินสดก็ ประมาณหลักหมื่น ก็ตั้งเป้าไว้ ห้าถึงเจ็ดหมื่น โดยประมาณเพราะว่าพระศุกร์เป็นราชาโชคพระศุกร์มาจากอริด้วย แล้วก็มาจากลาภะพระศุกร์เป็นเดช ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ก็คือประเด็นแรกได้จากมิตรชำระหนี้ประเด็นที่สองก็ เป็นเรื่องของพี่น้อง ที่อยู่ในครอบครัวนั่นแหละ มีเกณฑ์ที่ต้องค้าขายแบ่งกัน และประการที่สามก็คือเป็นเรื่องของ ในนวางศุกร์ <coughs> ในนวางศุกร์เป็นเงินสดที่มีมูลค่าก็ ตั้งเป้าไว้ สองถึงห้า หรือ หกหมื่น นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของรายได้ หรือผลประโยชน์ มาดูเรื่องที่หก เรื่องที่หกของชาวราศีธนูก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือมาดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่ในเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนอริผู้ใหญ่เขาไว้วางใจ นะครับไว้วางใจให้ไปทำอะไรบางอย่างหรือบุกเบิกงานอะไรบางอย่าง เพราะว่าพระอาทิตย์ไปอยู่เรือนศุกร์เป็นคู่ของกำลังคู่ความสำเร็จ แล้วก็พระพุธไปอยู่เรือนศุกร์ในภพอลิก็เป็นเรื่องของการปรับตัว ที่สำคัญก็คือมีมฤตยูอยู่ด้วยภัยอาเพศก็คือผู้ใหญ่มอบหมายให้ท่านไป บุกเบิกกิจกรรมหรืองานใหม่ๆหรือ ไปแก้ปัญหา <laughs> ไปแก้ปัญหาที่ผู้ใหญ่มองเห็นว่าท่านมีความสามารถ ฉะนั้นชาวราศีธนูก็รับบทค่อนข้างจะหนักเพราะว่า ดูพระศุกร์แล้วนะครับดูพระศุกร์แล้วพระศุกร์มาอยู่ในเรือนจันทร์ภพมรณะเรื่องบางเรื่อง ท่านต้องใช้เวลาเพราะว่าเข้าไม่ค่อยถึงข้อมูล เหตุผลที่เข้าไม่ถึงข้อมูลดูพระศุกร์เป็นเกษตรแล้วก็ มีมฤตยูขับนวางแล้วอยู่ใกล้อยู่นวางเสา ก็ต้องใช้เวลานานแหละกว่าจะแก้ปัญหาได้แต่ ผู้ใหญ่เพราะว่ามีพระเกศไปอยู่เรือนอาทิตย์ เรือนราศีสิงห์เอื้อมถึงพระอาทิตย์นะครับฉะนั้นผู้ใหญ่ท่านมองว่า ในกลุ่มทั้งหมดที่มีอยู่ท่านถูกเลือกชาวราศีธนูถูกเลือกไปเพราะว่ามีทักษะ ในการแก้ปัญหา แล้วก็มีทั้งบูและบุญบูนี่ ดูจาก พระหัตถ์เป็นราชาโชคอยู่เรือนอังคารมีมิตรก็คือพระราหูเข้ามาช่วย พระราหูเป็นอายุซึ่งเขาจะช่วยในส่วนที่ ถูกมอบหมายได้รับผิดชอบเป็นช่วงๆก็ถือว่าเป็นการช่วย มีพระเสาร์เป็นกาลีเอื้อมถึงลักฉะนั้นก็ ความวิตกกังวลหรือความไม่สบายใจก็จะค่อยๆหายไปเพราะว่าได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ นี่ก็เรียกว่ามีทักษะในการแก้ปัญหา ข้อที่เจ็ดก็คือเรื่องความเจ็บไข้เรื่องเดินเดินทางไกลเรื่องการรักษาพยาบาลมาดูพระเสาร์ พระเสาร์นี้ก็เอื้อมไปถึงพระราหูอยู่เรือนอายุ นะครับระวังความเจ็บไข้ไม่สบาย นะครับอายุนี่ก็คือความเจ็บไข้ ความเจ็บไข้นี่ก็มีเกณฑ์เข้าหาหมอหรอว่าเพราะว่า พระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนสัจจะอยู่เรือนปุตตะ ประเด็นแรกท่านเองอาจจะเก็บไข้ไม่สบายประเด็นที่สองก็คือเด็กๆที่อยู่ใต้ปกครอง <coughs> เหตุผลที่ทายเด็กๆอยู่ใกล้ปกครองเพราะว่าดูพระอังคารเป็นปุตตะในภพมรณะ มีพระศุกร์ด้วยเก็บไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนระบบ ทางเดินหายใจหรือว่า น้ำในตัวระบบย่อยอาหารอาจจะไม่ปกติ ฉะนั้นก็ระวังสุขภาพ การเดินทางไกลนี่ก็มาดูในช่วงวันที่สิบเอ็ดนี้มีพระจันทร์พระจันทร์อยู่เรือนมรณะไปอยู่เรือนสัจจะจันทร์ทับเสา ก็ท่านมีเกณฑ์ที่เดินทางต่างหัวเมืองนะครับในช่วงประมาณ สามสี่วันโดยเฉพาะพระจันทร์เข้าไปร่วมนี่ก็ประมาณวันที่สิบเอ็ดมิถุนา ขับนวังมาแล้วจันทร์ก็มาอยู่ในตำแหน่งคู่กับพระราหู แสดงว่าท่านมีเกณฑ์เดินทางไปพบ ไปดู ไปเยี่ยมเยี่ยมไข้เยี่ยมผู้ใหญ่ที่เก็บไข้ไม่สบายโดยเฉพาะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ช่วงใกล้ๆสงกรานต์อ่าช่วงใกล้ๆ ช่วงมิถุนาช่วงสัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนนะครับ นี่ก็คือการเดินทางไปดู ผู้ใหญ่เก็บไข้ไม่สบาย ประการต่อมาก็คือเรื่องของ เรื่องของความอะไรครับเรื่องของ เอ่อความโชคดีประการหนึ่งก็คือ ดูเรื่องการศึกษาขับระวังมาแล้วโดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนา พฤหัสอยู่ในเรือนจันทร์เป็นมหาอุดเล็งมฤตยู และก็ดาวทั้งหมดที่อยู่ใกล้ก็มีพระอาทิตย์เป็นเกษตรอยู่ใกล้ๆกับพฤหัส ระหว่างอาทิตย์เป็นระหว่างระหว่างอาทิตย์เป็นระหว่างสีเป็นเกษตร นะครับอยู่ในเรือนสุภะ ความดีใจความสุขที่เกิดขึ้นจากชาวราศีธนูอีกประการหนึ่งก็คืออะไรครับ เด็กๆที่อยู่ใต้ปกครอง ของท่านนะ ได้ มีความโชคดีเรื่องการศึกษาต่อเรื่องการเล่าเรียน ก็มีโอกาสที่ใช้คำว่าสอบติด ลูกหลานของท่านที่อยู่ใกล้นะชาวราศีธนูก็ใจเย็นดีกับลูกหลานเรื่อง เกรดเรื่องคะแนนเรื่องความสำเร็จแล้วก็เรื่องที่ท่านคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ก็คือสอบติดตัวท่านเองก็มีโอกาสนะครับชาวราศีธนูเพราะว่าพฤหัสอยู่ในเรือนจันทร์ ก็พระจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่คู่กับพระราหูในเรือนพุธ ฉะนั้นเดชสีที่อยู่ใกล้กันนี่ก็มองว่าท่านจะโชคดีเรื่อง การเล่าเรียนการศึกษาถ้าเป็นคนอยู่ในช่วงวัยเรื่องการเล่าเรียนเรื่องการศึกษาความโชคดีประการหนึ่งก็คือ บุตรเด็กๆที่อยู่ใต้ปกครองของท่านมีข่าวดีมีเรื่องความโชคดีเรื่องของการศึกษา สรุปได้ว่าชาวราศีธนูนะครับก็มีคำนิยามอยู่สั้นๆก็คือเรื่องของ เกตเอื้อมถึงสามเนี่ยท่านก็ให้ระมัดระวัง เรื่อง การทำอะไรโดยการพิจารณา พิจารณาเรื่องอะไรครับพิจารณาเรื่อง ปัจจัยแวดล้อม อย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไป ประการต่อมาห้ากับแปดไปร่วมกันในราศีเมษ เขาบอกว่า ตัวท่านเองเวลาทำอะไรแล้วลืมวันเวลาก็คือคู่นี้เขาเรียกว่า คู่ที่ทำอะไรแบบลืมวันลืมเวลา การลืมวันลืมเวลานี้ ทำให้ปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็คือ การแก้ปัญหาที่ผู้ใหญ่เขามอบความไว้วางใจให้ก็ดูเป็นเรื่องๆไป ทำที่จนลืมที่ตนเองก็ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ประการต่อมาก็คือสามเอื้อมถึงหกโดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนนะครับก็คืออย่าตามใจเพื่อนซะจนลืม ลืมตังในกระเป๋าลืมบทบาทหน้าที่ที่ถูกมอบหมาย เพราะว่าสามกับหกเป็นคู่มิตร มิตรมากมิตรเยอะเพื่อนพาไป แล้วก็มันเป็นอุตสาหะกับเดชเป็นเรื่องของงานก็จริงแต่ว่าการกินการดื่มโดยไม่ไม่อะไรครับไม่พิจารณาถึงความ ความเป็นไปได้หรือรายรายจ่ายที่จะต้องจ่ายตามมานั้นก็ทำให้เงินทองที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันหมดไป หรือมันมันจ่ายเยอะเกินความจำเป็น เอ่อพระเสาร์กาลีเอื้อมถึงพฤหัสเป็นราชาโชคเป็นเรื่องใหญ่ อย่า อย่าทำอะไรโดยที่หักด้ามพร้าด้วยด้วยเข่า การแก้ปัญหาก็ต้องใช้เวลา ท่านมั่นใจว่าตัวเองมีความรู้ ทำจนลืมวันลืมเวลา แล้วก็ อะไรที่ควรจะงอไม่งออะไรที่ควรจะหักหักมันก็ทำให้เกิดความอะไรครับ ความแตกแยกแล้วก็มันจะเสียมิตรในระยะยาวถ้าเป็นเรื่องความถูกต้องชอบธรรมก็มีหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยท่านไม่ควรจะแสดงออก ในลักษณะที่ต้องทำไม่ได้ต้อง จัดการให้ได้หรือต้อง แตกหักอันนี้ชาวราศีธนูก็ต้องระมัดระวังเจ็ดแปดแปดเจ็ด ก็ทำไปแล้ว ตกลงกันแล้ว แล้วก็คาดการเอาไว้แล้ว อย่าเปลี่ยนแปลงความตั้งใจ เห็นอะไรที่มันไม่ชอบเห็นอะไรที่มันไม่ถูกเห็นอะไรไม่ได้ดังใจก็จะถอดใจแล้วก็ทิ้งกลางคัน มันจะทำให้ชาวราศีธนูนี้มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ นะครับสิ่งดีๆก็มีเรื่องของ มีความมั่นใจเรื่ององค์ความรู้การมองการไกล เรื่องความรักนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ รับได้เพราะว่าดาวปุตตะ ถึงมันจะมีปัญหาแต่พระศุกร์เข้ามาช่วยก็สามารถจะแก้ปัญหาหรือฟื้นความสัมพันธ์ได้คนที่ยังมีคู่ก็ห่างกันไป ท่านเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในการแก้ปัญหา ท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางเจ็บไข้ไม่สบายไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่เก็บไข้ไม่สบายที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองโดยเฉพาะคนที่เคารพนับถือความโชคดีของท่านก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของการศึกษาการศึกษาตัวท่านเองการเรียนต่อก็ตัวท่านเอง หรืออีกประเภทหนึ่งก็ดูภพปุตตะมี มีพระฤหัสบดีแล้วก็ พระราหูอยู่นะก็ แสดงว่าคนใต้ปกครองท่านก็จะประสบความสำเร็จหรือเป็นศพ มีชื่อเสียงได้ผลประโยชน์จากการเรียนการศึกษาต่อนำความชื่นใจมาให้ฉะนั้นชาวราศีธนูก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้หนึ่งผู้ใหญ่ มอบความไว้วางใจสองนะครับ ความรักหรือคนที่มีคู่รักอยู่แล้วก็สามารถที่จะตกลงกันได้ในช่วงต้นต้นเดือนมิถุนา พระอาทิตย์เป็นสีไปอยู่เรือนอลิอยู่คบกับพระพุธต้องใช้วาทศิลป์ต้องใช้ความสามารถ ค่าใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามฤตยูอยู่ในเรือนกระดุมพระมีพระเสาร์เป็นกายีอยู่เรือนจัดสาชะก็หมายความว่าตัวท่านเองเวลาเข้าสังคมแล้วเนี่ยก็ต้องมองไปที่ค่าใช้จ่ายมองไปที่ผลที่ตามมา ฉะนั้นในช่วงที่ ระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงสิบห้ามิถุนายนนี่ก็ มีส่วนเด่นๆนะครับส่วนเด่นๆที่ ชาวราศีธนูจะต้องดีใจและชื่นใจ สิ่งที่เด่นที่สุดในทัศนลักษณะของผมก็คือฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีผู้ใหญ่มอบความไว้วางใจแล้วก็เด็กๆนะครับเด็กๆที่อยู่ใต้ปกครองของตัวท่านเองประสบความสำเร็จเรื่องการศึกษานะครับ พระศุกร์ ถ้าดูแล้วนะครับถ้าดูแล้วพระศุกร์เป็นราชาโชคอยู่กับพระอังคาร การชำระหนี้หรือผลประโยชน์ที่ได้จากการ ชำระหนี้หรือข้อตกลง ที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนาท่านก็สามารถจะรับผลประโยชน์ได้วันนี้ผูกดาวเตือนเบือนก็ไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคือพบกันใหม่เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ